สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาแคมป์กับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ริมเขื่อนน้ำอูนนะครับณมุมใดมุมหนึ่ง ซึ่งมันค่อนข้างกว้างนะครับ วันนี้ ฝนเพิ่งหยดตกใหม่ๆนะครับ อาจจะให้ดู ความสวยและความเคลียร์ความโล่งนะครับ พี่เอาพริกไทยกับเกลือให้หน่อย เกลือหิมาลายันนะ อันนั้นข้าวคั่ว น่าจะไปตั้งแต่ป่อง3แล้ว
เรียกเข้าไปเมื่อนั้นสิรับไปหนาเลยสิรับไปหนา สบายไปเต็ก
เอา ตัว ไม่เหลือแล้ว เต้นไม่ได้เข่าเลยรับค่านี่แหละ
โอ้มันสบายโพดจอยจอยจอยเอาพี่
เป็น150นะครับ พร้อมเพย์เบอร์เดิม
เป็นหยัง
ดูเขาดูวิดีโอกัน
อันนี้มันสูงไปต้องปรับ
ที่นอนไลฟ์
เดี๋ยวมานำอยู่บ่
โอ้ย
ของเขาสีห้างวันนี้
เฟืองอย่างเฟืองพลาสติกวะ
โอ้โรบัสต้าน้ำมันคือออกวะ ฉุย เผื่อ ไม่ได้บดมาแต่บ้านมา โอ้กระป๋องแบรนด์นี่มันมีตัวล็อกเนี่ยดีนะเนี่ย
อากาศ
นี่ครับ บรรยากาศ ตอนเช้านะครับพายุฝน ก็ยังอยู่ เขาก็เลยแถมตัวหมุนๆเขียวๆมาอยู่
เดี๋ยวนะ เราจะเอาขึ้นอีกนะ
ปลดเก็บ
ปลดแล้วทำใหม่ดีกว่าไหม
เอาก็ปลดออก พวกปลายฉีดเลย
แสดง ร้อนมาก
โอ้ร้านกาแฟเรา น่าจะเจอปัญหาแล้ว
กูบอกว่ากี่
อ๋อครับ ไปเราก็ บดกาแฟต่อนะครับ จากไปช่วย เก็บกู้เต็นท์ ขึ้นมาอีกครั้ง นี่ครับไหนๆก็ มาแคมป์แล้วผมก็จะให้ดู เมื่อคืนนี้ผมนอนในรถนะครับอยากให้ดูว่าผมประกอบรถยังไงนะ ตรงนี้จะเป็นไม้พาเลทนะครับไม้พาเลทที่เขาเอาไว้ วางของนั่นแหละ ผมก็เอามาดัดแปลง โดยการแกะออกมาเป็น2ท่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่ง ก็คือ ตัวนี้นะครับทำเป็นฐาน ของตัวท้ายนะครับทำเป็นโต๊ะนั่งได้ด้วย เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นฝามิกเก่านะครับมีความทนทานแข็งแรง ช่องตรงนี้เอาไว้ใส่ของจุกจิกทั่วไปนะครับเราจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้ใส่ได้เยอะด้วย ก็มาเจอกับเบาะแบบนี้ นะครับตรงนี้ก็จะ รับน้ำหนัก ตัวนี้ได้ สามารถนอนได้2คนนะครับถ้าพับเบาะไปเหมือนกัน แล้วก็เอามาวางเรียงกัน ก็ใส่เข้าไป แบบนี้ ไม่ต้องเปิดฝาด้านล่างออกนะครับไม่จำเป็น แล้วก็ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ส่วนตรงมุมนี้ก็ตัดให้มันโค้งนะครับให้มันเข้ากับรูปรถเรานะครับมันจะได้เวลามันมาชิด มันจะได้ไม่ ถูกับขอบรถทำให้ รถเราเสียหายนะ ตรงนี้ไม้นี่ผมก็ถอดตะปูออกนะครับแล้วใช้เป็นยิงน็อตแทนมันจะได้มั่นคงกว่าเดิม หลังจากนั้นนะครับ ก็เอา หลังจากนั้นก็ เอา เบาะหลังนี่ ใส่เข้าไป ที่ไม่ทำให้ไม้มันเท่ากันนะครับเพราะว่าไอ้ เบาะตัวนี้มันมีลักษณะเป็น สามเหลี่ยมนะครับมันไม่ได้เรียบลงไปโดย ไอ้ตัวของมันนะครับ มันก็จะ เนี่ยอย่างนี้ก็จะนอนได้พอดีเลย แล้ว เราก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับตามสไตล์ของเรา เราอยากได้อะไรเราเอามาใส่ เนี่ย ผมก็ไปซื้อ พรมมานะครับ ใส่เข้าไปก็เห็นไหมครับ พอมันไม่เห็นเนื้อไม้แล้วทีนี้มันเริ่มดูดีนะใช่ไหม ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้าก็เหมือนกันครับ นี่ผมก็มีเบาะ เอาไว้รองนะ นี่เห็นไหม ใส่เข้าไป นี่แค่นี้สามารถนอนได้แล้วนะครับ สบายมากนุ่มด้วยตรงนี้นุ่มมาก นอนแบบไม่ต้องกังวลว่า จะ เปียกฝนหรือลมแรงนะครับเราไปแคมป์เรา ไม่ต้องกางเยอะ เดี๋ยวผมจะทดสอบนอนให้ดูก็แล้วกันนะครับ ว่านอนได้เปล่า ขอถอดรองเท้าก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่ เอาขึ้นมา พอดีเป๊ะเลยนะครับ สามารถ นอนได้ สบายมากนะครับ ใครมีไอเดียเจ๋งๆในการทำรถนอนก็ มันปรับใช้ได้เยอะนะครับของผมจะเป็น เน้น สไตล์ที่แบบว่า เที่ยวคนเดียวแล้วถ้าไม่มีที่นอนก็ อาจจะขอจอดตามสถานที่ต่างๆที่มันดูปลอดภัยนะ แล้วมาดูส่วน ที่เหลือจากการที่เราแกะออกมา เราจะเก็บยังไงใช่ไหมครับ เนี่ย เสียบเข้าไปเลย มันเก็บของได้ค่อนข้างง่ายนะผมว่า ก็เสียบเข้าไปด้านข้าง แล้วไอ้ตรงด้านล่างนี้ยังสามารถเก็บพวกรองเท้าอะไรได้เหมือนกันนะครับ อรรถประโยชน์ ส่วน ไอ้ตัว ที่อยู่ท้ายรถนี่ก็ เอามาทำเป็นที่ วางแก้วกาแฟก็ได้ ใช้ได้เหมือนกัน ปรับใช้ไปเรื่อยๆ ส่วนเวลานอนตอนกลางคืนนะครับ <laughs> อันนี้ผมทำแบบง่ายๆของผมเองนะครับ ก็ ไอ้ที่จริงเราซื้อจาก Shopee นะครับ มันจะมีแบบสำเร็จรูปอยู่ ก็ ใครจะทำก็ทำได้ดีกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ผมใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เมื่อคืนนี้ ผมก็นอนนะ แล้วแมลงมันเยอะก็เลยทำแบบนี้ไปก่อน เวลาที่เราจะ เปิด ซุ้มกาแฟกันนะครับ เอา วันนี้เรามีอะไรบ้าง ของเล่นผมเยอะนะเนี่ย นี้เรา มีแก๊สกระป๋อง แบบนี้ มีน้ำ แล้วก็ เทน้ำไป มีสิ่งที่ เตรียมมานะครับ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกรวยดิฟแบบพกพานะครับ ก่อนจะใช้ก็ต้องประกอบร่างมันก่อน ประกอบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ วางบนแก้วแบบนี้ ก่อนอื่นเรา ต้มน้ำก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผ้ากรองทั่วไปนี่ครับ เป็นผ้ากรองทั่วไปนะ ก็ ใส่เข้าไป ตอนนี้ลมก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ ลมแรง นี่ครับเราก็จะได้ นั่งดื่ม เราก็จะได้ นั่งดื่มกาแฟที่ท้ายรถตัวเองนะครับ สุดยอด ตอนนี้ก็ นั่งชมบรรยากาศ ก้อนเมฆสายลมและ อายฝน
ภูเขา
ในเมืองหนาสิตกหนักเลยนี่
ภูเขาบัง ไอ้เมฆบังภูเขาอยู่
ส่วนตรงนั้นนะครับก็จะเป็นวัยรุ่นในแถบนี้พวกเขาขับรถแคริบเบียนลงไปในน้ำ และได้ทำการล้างรถ ของพวกเขา เหมือนพวกเขาจะสนุกกันมากนะครับ ดูนั่นสิ โอ้โห นะครับพวกเขากำลังออกตัวกันไป ตามสไตล์วัยรุ่นแถบนี้นะครับ เขาขับคาริเบียนกันไปรอบๆมากันเต็มคันรถเลยทีเดียว